สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะเป็นแป้งตัวหนึ่งค่ะที่น่าจะเป็นแป้งฮิตอยู่ช่วงนี้พอดีนะคะก็เป็นแป้งตัวนี้นั่นเองค่ะเป็น Mistine May Flowers Triple Cover Powder นะคะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกด้วยนะคะแป้งตัวนี้นะคะแกะออกมาก็จะเป็น แบบนี้นะคะตลับสวยมากนะคะเป็นลายดอกกุหลาบนะที่เป็นแบบ สีดำนะคะแล้วก็เปิดออกมานะคะก็จะมีเป็นกระจกนะคะแล้วก็เป็นตัวแป้งนะคะแล้วก็มีพับอยู่ข้างล่างด้วยแบบนี้นะก็ตัวนี้นะคะเป็นเบอร์เบอร์สองมันจะมีทั้งหมดสามเบอร์ตามนี้ นี่มีหนึ่ง สอง สามนะคะแต่ว่าวาไปซื้อมาจากตลาดนัดคือที่วาไปซื้อเนี่ยมันมีแค่หนึ่งกับสองไปดูมาหลายร้านมันก็จะยังมีแค่หนึ่งกับสองนะแบบเขาไม่ยอมมีเบอร์สามมาขายอะเขาบอกว่าคนไม่นิยมมันดำไปก็แบบเอ๊ะสีผิวคนทั่วไปประเทศเรานี้มันขาวขนาดนั้นเลยเลย <laughs> ก็แบบว่าได้มาเบอร์สองนะคะแต่ว่าเพิ่งไปเห็นมาที่ อีฟแอนด์ บอย มีเบอร์สามนะก็หลังจากที่ลองแล้วก็รู้สึกว่าชอบอาจจะไปซื้อเบอร์สามเพิ่มนะคะตัวนี้ราคาร้อยกว่าบาทเราจำไม่ได้ว่าว่าซื้อมาประมาณร้อยห้าสิบหรือยังไงสักอย่างแต่ อีฟแอนด์ บอย ขายร้อยสี่สิบเก้านะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ราคาถือว่าโอเคมากๆนะเพราะว่าตลับสวยพกแล้วแบบเออเลิศนะแล้วก็เออใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะเนียนแล้วก็ปกปิดได้ประมาณหนึ่งอย่างหน้านี้นะคะที่วาใช้เนี่ยก็จะเป็นแป้งล้วนๆเลยนะก็จะเป็น ทาแป้งลงไปด้วยด้วยพับที่ให้มาเลยนะคะก็ออกมาก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับเรื่องคุมมันก็ไม่ได้คุมมันแบบว่าหน้าแมทไปเลยนะมันยังมีความรู้สึกว่ายังมันคือตรงจมูกวาเนี่ยก็จะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตรงแก้มเนี่ยก็ไม่ได้แบบเออมันอะไรมากมายแต่ไม่ได้แบบคุมมันเวอร์วังก็คือเป็นแป้งธรรมดาทั่วๆไปนะคะแต่ว่า มีความรู้สึกว่ามันเนียนนะค่อนข้างชอบตรงความเนียนนะคะแล้วก็เออปกปิดพวกรอยสิวต่างๆของว่าได้โอเคอยู่นะคะตรงนี้มีสิวที่เพิ่งเอ่อแกะไปเมื่อเช้าแล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะคะแบบเนียนเลยอะ่ะแล้วก็ทาง่ายไม่ได้ทาหนาไม่เยอะรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้หนักหน้านะคะก็รู้สึกว่า เออโอเคเลยนะคะส่วนเรื่องสีวามีความรู้สึกว่าเอ่อ เอส สอง เนี่ยเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างว่าไม่ได้ shading ไม่ได้เลยเลยนะนี่คือลงแป้งล้วนๆเลยนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยสีมันก็พอไปได้นะไม่ได้ขาวเกินไปสำหรับ เอส สอง จริงๆด้วยนะคะแล้วก็ เอส สาม อาจจะพอดีหน้าไปหน่อยหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกว่าสีนี้สำหรับว่าโอเคนะมันเหมือนกับทำให้หน้าดูผ่องดีนะคะแต่ก็อาจจะมีเพิ่ม shading อะไรนิดนึงได้นะคะเพราะมันดูวอกนิดนิดนิดเดียวนิดเดียวรู้สึกอย่างนั้นก็พอทาเสร็จเนี่ยวาก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะเพิ่มให้มันเป็นเหมือนกับ เอ่อติดผิวนิดนึงปกติจะไม่ไม่เป็นคนที่ไม่ได้ทาแป้งล้วนๆจะชอบแบบรองพื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ลองดูก็ถือว่าโอเคนะคะก็เนี่ยก็ฉีดนิดนึงให้มันรู้สึกว่าเออมีน้ำหล่อเลี้ยงอะไรอย่างงี้บ้างเพราะว่าตอนแรกที่ลงไปเนี่ยแป้งมันจะค่อนข้างแห้งกับหน้านิดนึงพอว่าฉีดสเปรย์เข้าไปแล้วก็รอน้ำมันในหน้าผสมมานิดนึงก็รู้สึกว่าเออดีเลยนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงจะมาทาให้ดูนะคะเดี๋ยวลองไปดูในคลิปนะว่าทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงสำหรับแป้งตัวนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบอร์ เอส สอง นะคะที่วาลองใช้นะคะก็ถือว่าโอเคมากนะคะสำหรับวานะคะที่เป็นคนที่มีผิวสีประมาณ เอ็น ซี สามสิบห้า โดยประมาณนะคะคือค่อนข้างไปทางเข้มนะไม่น่าเชื่อว่า เอส สอง เนี่ยใช้แล้วโอเคแต่ว่า เอส สาม ว่าน่าจะออกมาดีเหมือนกันนะคะแต่ว่านี้ก็ดูแบบพองๆดีนะคะไม่ drop ไม่หมองดีนะคะอ่ะก็เผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะคะที่จะลองซื้อแป้งตัวนี้ดูนะคะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ